สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับพบกับผมหลังเลนส์นะครับและนี่คือรายการ Most Exclusive ครับรายการที่จะนำท่านผู้ชมไปพบกับนักวิจัยและผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจครับผมและในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ที่มีทั้งความสนุกมีทั้งการสาดน้ำอะไรกันนะครับผมแม่และที่สำคัญครับเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับวันสงกรานต์ครับเพราะว่าสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน.นะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยเขาได้มีนวัตกรรมใหม่เกี่ยวกับวันสงกรานต์นี้นะครับนั่นก็คือนี่ดินสอพองปลอดเชื้อครับผมและนอกจากนั้นนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวงานมหกรรมการแจกดินสอพองครั้งยิ่งใหญ่กันเลยแต่ก่อนที่เราจะไปชมภายในงานนะครับเราไปดูก่อนว่าดินสอพองเนี่ยมีที่มาจากอะไร เอออี เฮ้
ลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะ
ที่มาของดินสอพอง หรือชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็คือ milestone ครับดินชนิดนี้นะครับมีเนื้อเป็นสารประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นส่วนใหญ่ครับเมื่อนำน้ำมะนาวที่มีฤทธิ์เป็นกรดนำมาหยดใส่นะครับจะเกิดปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนตเกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับมีลักษณะเป็นฟองฟู่ขึ้นนะครับดูเผินๆแล้วก็ก็เหมือนกับเจ้าดินกำลังพองตัวขึ้นนะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าดินสอพองยังไงล่ะครับผม <laughs> และในปัจจุบันนะครับแหล่งผลิตวัตถุดิบของดินสอพองแหล่งใหญ่ที่สุดนะครับก็อยู่ที่ตำบลท่าแคและตำบลท่าตะโกจังหวัดลพบุรีครับโดยชาวบ้านน่ะจะไปรับซื้อดินสอพองมาจากละแวกนั้นครับแล้วนำมาผลิตกันที่หมู่บ้านหินสองก้อนหรือที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อของหมู่บ้าน ดินสอพองครับผม ซึ่งวิธีการทำดินสอพองเนี่ยก็มีแค่ สาม ขั้นตอนเท่านั้นครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือการขนดินมานะครับ มาแช่ที่บ่อกากครับ แล้วรอจนดินละลาย เมื่อดินละลายน้ำดีแล้วเนี่ยก็ตักน้ำที่มีส่วนผสมของดินมานะครับ เทลงในบ่อกรองเพื่อแยกเอาหินกรวดแล้วก็เศษหญ้าทิ้งครับ ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือตักน้ำดินจากบ่อกรองนะครับ เทผ่านผ้ากรองลงในบ่อทำแผ่นนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืน จนดินขาวเนี่ยตกตะกอนอยู่ก้นบ่อครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นน้ำใส จากนั้นเนี่ยค่อยๆช้อนแล้วก็ดูดเอาน้ำใสเนี่ยออกจากบ่อครับ จนเหลือแต่แป้งดินขาวข้นนะครับ ที่เป็นเหมือนดินโคลนครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตักโคลนดินสอพองหยอดใส่แม่พิมพ์ครับ ก่อนหยอดโคลนดินสอพองลงแม่พิมพ์นั้นเนี่ยเราก็จะต้องปูผ้ารองพื้นก่อนนะครับ เพื่อให้ผ้าเนี่ยดูดซับน้ำจากโคลนดินสอพองด้วยครับ หลังจากหยอดโคลนดินสอพองลงบนแม่พิมพ์แล้วนั้นนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้กลางแจ้งสักครู่นะครับ ดินสอพองเนี่ยก็จะหมาดเกาะติดกันเป็นก้อนแข็งครับ พอที่จะใช้มือหยิบได้จึงนำแผ่นดินสอพองเนี่ยไปวางผึ่งแดดให้แห้งสนิทครับ เท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ดินสอพองมาใช้เล่นในวันสงกรานต์กันแล้วยังไงล่ะครับ นั่นไงครับคุณผู้ชมครับ ก็ได้รู้กันไปแล้วว่าดินสอพองเนี่ยเขาทำมาจากอะไรนะครับ แต่ดินสอพองปลอดเชื้อเนี่ยเป็นยังไงและต่างจากดินสอพองธรรมดาขนาดไหน คุณผู้ชมต้องไปคุยกับคนคนนี้ครับผมไป เอ้ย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 
ดินสอพองมันก็มาจากใต้ดิน เวลาเราไปขุดดินมาเนี่ยมันก็มีในในดินมันมีเชื้อโรคอยู่ทุกแห่ง
อืม อ่าฮะ ครับผม
นะครับ เชื้อโรคนี่มีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านตัว
อืม
ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่น
ดินสอพองที่ฉายรังสีโดนรังสีเนี่ยมันเราเอามาทาหน้ามันไม่มีรังสีอะไรเหรอครับ
ควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทอง
อยากจะทำให้ประชาชนพวกเราเนี่ยปลอดโรคปลอดเชื้อนะครับโดยการใช้ดินสอพองได้อย่างสบายใจ
อืม
มาสิ